สวัสดีครับ มื้อนี้ผมพามาชมผักสมุนไพรพื้นบ้าน มื้อนี้พามารู้จักผักกระดอม กระดอมเป็นผักพื้นบ้าน เป็นพืชสกุลบวบสกุลมะระขี้นกนะครับ ลักษณะใบของสมุนไพรผักกระดอมครับ ลักษณะใบของเขาคล้ายๆใบตำลึงครับ ผักกระดอมครับ หรือว่าลูกกระดอมเป็นไม้เถาเลื่อย เส้นเดียวกับกันกับผักตำลึงและกะมะระขี้นกนะครับ ใบของเขาครับ มีลักษณะ เหมือนมะระขี้นกเลยครับ และก็มีสรรพคุณทั้งสมุนไพรนะครับ เป็นผักพื้นบ้าน ที่กินได้ทั้งยอดและก็ผลอ่อนของเขานะครับ ลูกกระดอมครับ หรือว่าขี้กาเหลี่ยม เขามีชื่อที่ท้องถิ่นต่างๆในไทยครับ กระดอม ขี้กาดงครับ ขี้กาน้อย ขี้กา ขี้กาดง ผักขาว มะน้อยหกฟ้า ลูกกระดอมครับ เขามีเม็ดคล้ายๆกันกับลูกตำลึงนะครับ แต่มีเหลี่ยมครับ ผลของเขาเป็นเหลี่ยมนะครับ โดยใส่ผลอ่อนของเขาครับทำยาและก็ทำผักกินนะครับ ใส่ลวกจิ้มน้ำพริกหรือว่าทำแกงนะครับ ใส่ผลอ่อนของเขา ผลอ่อนของเขาใส่ตักแห้งทำยาสมุนไพร ใส่ต้มน้ำดื่มนะครับ สรรพคุณของกระดอมครับ เป็นยาสมุนไพรด้วยการใส่ผลอ่อนของเขานะครับ ใส่เป็นยาฆ่าพิษในกระแสเลือด เป็นยาลดไข้ เป็นยา ช่วยแก้อาการไข้นะครับ ใบของเขาใส่บดคั่นเอาน้ำ ทำเป็นยาน้ำยาล้างแผล เป็นยารักษาแผลอักเสบ แก้บาดทะยักนะครับ ผักกระดอมครับ ผลอ่อนของเขายังเป็นยาสมุนไพรดับพิษร้อนในร่างกาย เป็นยาบำรุงโลหิต และก็ยังเป็นยา ในตำรับยาสมุนไพรไทยชนิดต่างๆครับ กระดอมครับเป็นทั้งผักและยานะครับ ครับ เมื่อนี้ก็พามาชม ผักสมุนไพรพื้นบ้าน เป็นผัก ที่เกิดน้ำป่านะครับ ขี้กาเลียมหรือว่า ลูกกระดอม เป็นทั้งผักและสมุนไพร ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ